จ๋อไปไหนมาลูก ฮะ นอนไหน อันนี้ก็เป็นช่วงเย็น นะของวันอาทิตย์ <laughs> เดินเล่น จ๋อเดินมาหาอยู่แล้วก็เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม น่าจะ ไปหากินที่ไหนมาคุณโยม นะ นี่ก็มานั่งเล่น <laughs> จ๋อ ชีวิตเองไม่ต้องเครียดอะไรเลยเนาะเขาไปทำงานงอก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 เหนื่อยกันจะตาย จ๋อเดินหากินอย่างเดียวเลยอะ โอ้ <laughs> เดินสำรวจรอบวัดเลยกูจะนั่งตรงไหนก็ได้ จะเดินไปไหนก็ได้ วัดกูประมาณนี้ โอ้โหไข่ด้วยไข่ด้วยเอามาทอดสักใบดิ ถวายพระเนี่ยได้หมดวัดเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่านอนไหนนะโยมนะ ไม่รู้ว่านอนไหนเดี๋ยวจะ ลองดูซิว่าคืนนี้นะฮะกินหญ้านะ ถอนหญ้ากิน ดูนั่งหลังตัวกลมๆเลยนะโยมนะ ใครจะมาอุ้มนะโยม นะอุ้มละ20 บาท นะอุ้มละ20 บาท <laughs> นะ นี่ก็ ดึงหญ้ากิน <laughs> ฝาก ช่อง YouTube นะช่องธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อด้วยนะโยมนะ เป็นช่องใหม่นะ ช่องเก่าถูกปิด โดนลิขสิทธิ์ก็คือคลิปของตัวเองแท้ๆนะโยม นะ <laughs> ต้องหลบไปเขาโยมแหมเดินไม่สนใจเราเลยอ่ะ จ๋อไปนอนไหนลูก จ๋อครับ ไปนอนไหนครับ ไปละ ไปเดินไปก็เด็ดหญ้ากินไป นะดูตูดดูสายดู ไอ้ที่สายเนี่ยเพราะมันหนักไข่คุณโยม มันหนักไข่ไอ้ที่สายไม่ใช่เพราะอะไรนะ <laughs> หนักไข่ จะไปนอนบ้านโยมหรือเปล่า นะเขาจะเดินนี้โยมนะตกเย็นก็จะไปทั่วนะเขาจะไม่อยู่กับที่ จะนอนไม่เป็นที่ นะ บางวันก็บนศาลาการประเรียน บางวันบนต้นไม้ เรามาติดตามดูว่าวันนี้จะนอนที่ไหน วันนี้จะลองติดตามวิถี ชีวิตจ๋อ <laughs> ที่หลายๆคนถามมาว่า แล้วเขานอนไหน เดินอย่างเดียวนะ แต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆชึบ เดินไปละ มานั่ง เกาหัว อยู่ ตรงนี้นี่เอง อันนี้เสียงเพลงของลุงที่มาอยู่ที่วัด จ๋อได้ยินเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้ง ลุงอยู่ข้างบนศาลา บนหลังคาซ่อมอยู่นะโยมนะ ซ่อมอยู่ กำลังซ่อมหลังคา มันรั่ว จ๋อก็นั่งเกาไข่ย้อย โอ้ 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 ขึ้นเร็วมากโยมเนี่ย เนี่ย แป๊บเดียวนะ ขึ้นเก่งมาก <laughs> เสร็จแล้วมานั่งอะไรอย่างนี้ล่ะ ฮะ ทำมานั่งนักนะ <laughs> เอาคางเกย โอ้ย ท่านประธานจ๋อ นะ เอาคางเกยไป นั่งเฉยเลยนะโยมนะ ดูสิจะไปไหนต่อวันนี้นะ ถ้ามันเริ่มมืดแล้วคุณโยม ความคมชัดอาจจะไม่ค่อยมีเหมือนตอนกลางวันนะ เพราะว่ามันมืด บางทีซูมเข้าไปมันจะไม่ค่อยเห็น ดูซิว่าวันนี้จ๋อจะไปนอนไหนนะโยมนะ ติดตามรับชมกัน เราจะติดตามวันนี้ เราลองดูซิว่าจ๋อจะนอนไหน แต่มืดแน่นอน เขาจะมืดตึ๊บอะ จนเขาถึงจะหยุดอยู่กับที่ คือเขาจะไม่ค่อยเห็นคนที่นอนของเขาตอนกลางคืน ถ้ากลางวันนี่ให้นอนให้เห็นโยมนะ แต่กลางคืนมักจะไม่ค่อยให้เห็น นั่งแล้วก็เอาคางเกยนะโยมนะ <laughs> เอาคางเกยกับเหล็กนะ จ๋อขึ้นแป๊บเดียวนะโยมนะ แล้วติดตามนะโยมนะ ไปละ ไปละ ไปไหน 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 จะไปไหนต่อ เอา <laughs> ไปละ ไปหลังคาละ ลุงจ๋อไปหาแล้วนน <laughs> เอาขึ้นไปแล้ว เออ เอา เออ โอ้ย โอ้ แน่นอนนะโยมเนี่ย นั่น นั่น โอ้โห สุดท้ายขึ้นไปบนหลังคาได้แล้ว แล้วกูจะไปถ่ายยังไงคราวนี้ โอ้โห